พี่มีความสุขที่เห็นเขามีความสุขกับครอบครัวเขาเหมือนอย่างสิ่งที่พี่ได้ทำ มีความสุขอะที่ทำให้พื้นดินที่มันเหมือนตายแล้วอะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลบคำสบประมาทที่ว่า มันบ้าหรือเปล่าวะมันไปทำเศรษฐกิจพอเพียง เอาเริ่มตอนไหน ได้เลยใช่ไหม <laughs> สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อศิริรัตน์ แต่แดงเพชรนะคะ เป็นหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านหมู่ที่ 8 บ้านตะโกล่าง ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีนะคะเป็นหมอดินอาสามาตั้งแต่ปี 2542 แล้วค่ะ จนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ครอบครัวของพี่นะคะ ก็เป็นครอบครัวเกษตรกรนะคะ ปลูกสับปะรด ปลูกข้าวโพด ปลูกหัวไชเท้า ปลูกมันสำปะหลัง ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ครอบครัวก็จะมีที่ดินอยู่เยอะมากนะคะ เนื่องจากว่าไม่ต้องซื้อเป็นที่ดินจับจอง เป็นพื้นที่ที่เป็น พื้นที่เชิงเขา พื้นที่ลาดชันที่เป็นพื้นที่เขาซะส่วนใหญ่ หน้าดินเนี่ยก็มีการฉีดแร่ ก็จะเหลือแต่ชั้นดินที่เป็นชั้นล่างที่เขาเปิดหน้าดินไปแล้วนะคะแรกๆเนี่ยก็พอจะทำเกษตรแล้วได้ผลนะคะ แต่ว่าพอทำไปเนี่ยก็เกิดปัญหาว่าผลผลิตก็ไม่ได้เต็มที่ แล้วก็ขาดทุนนะคะ พ่อก็ต้องไปใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาเคมี ซึ่ง ก็ต้องไปเป็นหนี้กับนายทุนนะคะ ตอนนั้น เราก็มีความรู้สึกว่ามันลำบากจังเลยไอ้ชีวิตเกษตรกรนะคะพอเรียนจบพี่ก็ไปทำงานเลยครั้งแรก ทำงานโรงงานนะคะ เป็นลูกจ้างแค่2 ปีพี่ก็กลับมาอยู่บ้าน กลับมาพร้อมกับ รู้ข่าวว่าครอบครัวเนี่ยหนี้อยู่ 7 ล้านกว่าบาท เนื้อที่ทำกินของพี่นะคะ ก็จะมีอยู่ปัจจุบันมี 87 ไร่นะคะ ก็จะแบ่งส่วนหนึ่งเป็นที่อยู่อาศัยอยู่ด้านหน้านะคะ แบ่งส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่ศูนย์เรียนรู้นะคะ พื้นที่ศูนย์เรียนรู้ที่มีฐานเรียนรู้อยู่ฐานใหญ่เนี่ยหลักๆ 9 ฐานนะคะ อยู่ในพื้นที่เนี่ยประมาณ 8 ไร่ แล้วก็จะมีปลูกไผ่ประมาณ 15 ไร่นะคะ แล้วก็จะปลูกป่าปลูกยางพารา ซึ่งปลูกสลับกับกล้วยน้ำว้านะคะ ให้กล้วยน้ำว้าเนี่ยเป็นพืชพี่เลี้ยง เป็นพื้นที่ปลูกกล้วย ก็ปลูกสลับกับไม้ป่า แบ่งพื้นที่เป็นปลูกพืชสมุนไพร วิธีการ จัดแปลงของพี่นะคะแล้วก็แก้ปัญหาดินเนี่ยก็คือถ้าเป็นพวกพืชผักสวนครัวเนี่ยที่มันอายุสั้นๆใช้ปุ๋ยหมักกับน้ำหมักเนี่ยใส่ลงแปลงก่อนนะคะแล้วก็พรวนดินขุดจอบเนี่ยนะ แล้วถึงจะ ทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ถึงจะ เอาก้าพันธุ์ใส่ลงไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะฉีดในอัตราส่วนถ้าเป็นน้ำหมักเนี่ยพี่จะใช้อัตราส่วน 10 ซีซีหรือ 1 ช้อนกินข้าว 1 ช้อนโต๊ะนะคะต่อน้ำ10 ลิตรแล้วก็ฉีดพ่นทางใบแล้วพี่ทำพวก จุลินทรีย์ที่เป็นจุลินทรีย์ย่อยสลายเองเช่นจุลินทรีย์เจ้าปวกเนี่ยเพื่อปรับปรุงบำรุงดินนะคะ ผสมน้ำเนี่ยใส่1แก้ว150 ซีซีเนี่ยน้ำ1กระป๋องประมาณ10 ลิตรแล้วก็ราดลดลงโคนนะคะ อันนี้ถ้าเป็นพืชผักเนี่ยพี่จะใช้อาทิตย์ละครั้ง นะคะแต่ถ้าเป็นไม้ยืนต้นเนี่ยก็จะใช้ปุ๋ยหมักเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยรองก้นหลุมนะคะ ถ้าตอนอายุน้อยๆอยู่เนี่ยก็จะ3 เดือนก็จะมาใส่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็6 เดือนใส่1ครั้งหนึ่งแล้วก็จะมาอีก1 ปีใส่1ครั้งนะคะแล้วควบคู่กับการที่พี่ใช้ ให้ฮอร์โมนทางใบก็คือพวกน้ำหมักพอด2ฉีดพ่นผสมทำฮอร์โมนไข่ ช่วงที่จะออกดอกก็ฉีดบำรุงไปอะไรเงี้ยนะคะแต่ละปีเนี่ยพี่จะตัดหญ้าในพื้นที่เนี่ย3 เดือน1ครั้ง แต่แรกๆถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยก็เดือนละครั้งต้องทีหน่อยตัดเสร็จแล้วก็ให้หญ้าปูในพื้นที่เพื่อที่จะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ห่มดินปลูกต้นไม้เนี่ยถ้าเป็นไม้ยืนต้นพี่จะใช้หญ้าที่ตัดเนี่ย คุมห่มดินรอบโคนนะคะแต่ถ้าเป็นพืชผักเนี่ยพี่จะใช้ฟาง ในพื้นที่ที่พี่ จัดเป็นแปลงปลูกไผ่นะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่เป็น ที่เชิงเขาอะเราก็เลยขุดเป็นคลองให้มันคดลดเลี้ยวเพื่อที่จะชะลอน้ำแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับไผ่ รายได้รวมของพี่นะคะก็ปีหนึ่งก็ประมาณ 700,000 กว่าบาทซึ่งแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการ ผลผลิตทางด้านการเกษตรโดยตรงนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เราทำไว้อะเนาะอย่างเช่นสบู่ซึ่งเป็นรายได้อันดับหนึ่งเลยนะคะสบู่เนี่ยเราก็แปรรูปจากสมุนไพรจากสิ่งที่เรามีอยู่นี่แหละแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือขายมูลไส้เดือนขายไข่เป็ดไข่ไก่ ขายน้ำส้มควันไม้คือเราเนี่ยรายได้ภาคเกษตรเนี่ยเป็นรายได้รองแต่เป็นอาชีพหลักเราแปรรูปจากสิ่งที่เราทำในภาคเกษตรเนี่ยมาเป็นสินค้าแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า ก็ทำให้เรามีรายได้ที่จะ ทำให้ชีวิตเรามีความสุขแล้วก็มีความมั่นคงได้ อย่างน้อยหนึ่งครั้งของการดูงาน พี่ต้องกลับมาทำได้หนึ่งอย่าง ปลูกต้นไม้หนึ่งต้นก็ยังดี ในความรู้ที่ได้มาในครั้งนั้น พี่ไม่เคยให้การดูงานหรือการอบรมของพี่เนี่ยสูญเปล่าสักครั้งเดียว ถ้าเรารักที่จะทำอะไรเนี่ย เราจะทำสิ่งนั้นสำเร็จ แล้วก็ที่สำคัญ พี่ต้องขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินที่ทำคือรับพี่ในวันนั้นเนาะ <laughs> รับพี่เป็นหมอดินในวันนั้น แล้วก็ให้ความรู้กับพี่เนาะแล้วก็ทำให้พี่กลับมาดูแลพื้นที่พี่ได้ กลับมาเปลี่ยนแปลง กลับมาทำให้ หนี้สิน กลับมาทำให้ครอบครัวพี่มีความสุข กลับมาทำให้พี่ได้อยู่ บนพื้นดินของพี่ได้ ขอบคุณมากเลยค่ะในวันนี้